ยอโซอสวัสดีค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ปกติเนี่ยผลไม้ป่านะคะที่เราเจอกันเยอะแล้วก็หาได้นะคะ ก็จะเป็นลูกเหมยนะคะ ซึ่งลูกเหมยที่หนูจะนำมาให้ เอฟ ซี ดูในวันนี้นะคะ ก็จะ เป็นลูกเหมยป่านะคะ ซึ่ง จะมีทั้ง ลูกนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนาะ จะมีทั้งลูกสีแดงนะคะ แล้วก็ลูกสีเขียวนะคะ แล้วก็ลูกสีชมพูนะคะ ซึ่ง ลูกเหมยในช่วงนี้นะคะ เป็น ลูกเหมยป่านะคะ ซึ่งจะเล็กกว่าปกตินะคะ ถ้าเป็นลูกเหมยที่เขาปลูกกันทั่วไปเนี่ยมันจะใหญ่เนาะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นของป่านะมันจะเล็กมากๆนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงรสชาตินะคะ ลูกสีเขียวแบบนี้นะคะ มันจะเปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็ลูกสีชมพูเนี่ยมันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส่วนที่เป็นลูกสีแดงแบบเข้มๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เรากินแล้วมันจะหวานนะคะ วันนี้นะคะหนูจะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาตำนะคะ ตำลูกเหมยป่านะคะ สูตรคนบนดอยนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ มันก็ไม่มีอะไรที่เยอะเนาะ เราก็จะใช้พริกสดนะคะ ตาม ความต้องการนะคะ ว่าเราต้องการให้มันเผ็ดขนาดไหนนะคะ เราก็จะมีพริกสดนะ พริกสดแล้วก็ มีพริกสดนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ตามความต้องการของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะต้องใส่ พวก ผงชูรสด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ ผงชูรสด้วยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ นำมาตามรวมกันนะคะ เดี๋ยวนะเรามาทำด้วยกันนะคะ ตำนะคะตำพริกให้ละเอียดก่อนนะคะ อันนี้ก็จะได้ที่แล้วนะคะ ก็เอาความละเอียดของพริกก็ให้มัน พอดีนะคะ อย่าเยอะเกินไปเนาะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็พริกจะตามประมาณลักษณะแบบนี้นะ เสร็จแล้ว เราจะเอาลูกเหมยนะคะ ที่ไปเก็บในป่าได้นะ อันนี้นะคะนำมา ตามด้วยนะคะ ก็จะเป็นการทำ ตำ ลูกเหมยป่านะคะ สูตรคนบนดอยนะคะ อันนี้ ค่อยๆตามไปนะคะ มันจะมีรสชาตินะคะ อีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ ปกติเนี่ยถ้าเป็นลูกเหมยแบบที่บ้านทั่วไปนะคะ ลูกเหมยเนี่ยจะลูกใหญ่เนาะ แต่อันนี้จะเป็นลูกเหมยแบบเล็กๆนะคะ เป็นของป่าเลยนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงต้นของลูกเหมยเนี่ย ก็จะเหมือนลูกเหมยบ้านทั่วไป แต่ว่าอันนี้เป็น ลูกเหมยป่านะคะ มันจะ เล็กกว่าปกตินะคะ อันนี้ความละเอียดเราก็อย่าไปตามแบบ ให้มัน เละเกินไปนะคะ ตามให้มันพอดีเนาะ ให้มันเข้ากับ อันนี้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่ตามเยอะนะคะ จะตามในปริมาณที่พอกินนะคะ ถ้าตามเยอะเกินไปเนี่ยเดี๋ยว จะไม่มีคนกินเนาะ จะไม่มีคนกินด้วยนะคะ ตามให้มันพอดี นะคะ มา อันนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามให้มันมีลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่ต้องตามให้มันเละเกินไปนะคะ ถ้าตามให้มันเละเกินไป มันจะไม่อร่อยนะคะอืมเดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่าเราตำ ลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะมีอีกรสชาติหนึ่งเนาะ ก็จะเพิ่มความ เผ็ดลงไปนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ มาเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ จะให้ เอฟ ซี กินด้วยนะคะ นี่ตำลูกเหมยนะคะ ไม่ต้องตำให้มันเละนะคะ ถ้าเละมากเกินไปก็ จะ ไม่ค่อยอร่อยเนาะ เราจะได้เฉพาะน้ำอย่างเดียวนะคะ แต่เราต้องตำในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามากินลูกเหมยป่าด้วยกันนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ ลูกเหมยป่านะที่เราตำวันนี้นะคะ มาให้ เอฟ ซี ทุกคนกินด้วยกันนะคะ อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะกินด้วยนะ เพราะว่าเป็นเหมยป่าของปีนี้นะคะ ปกติเนี่ยลูกเหมยป่าเนี่ยจะออกเฉพาะหน้าร้อนนี้อย่างเดียวนะคะ ถ้าเลยหน้านี้ไปแล้วมันจะ ไม่มีแล้วนะคะ มาเรามากินด้วยกันนะ ถ้าเอฟซีกินด้วยนะคะ เอาเอา ไปเลยค่ะคำโตๆนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะลูกเหมยนะคะ แบบนี้ ลูกเหมย สามลักษณะนะคะ อันนี้ถ้า สมมุติว่ากินลูกสีเขียวเนี่ยมันจะ เปรี้ยวมากเลยนะคะ กินลูกสีชมพู ลูกสีชมพูนี่มันเริ่มอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่ลูกที่หวานที่สุดก็ต้องเป็นลูกสีแดงเข้มๆนะคะ มันจะหวาน นอกนั้นก็จะ อ่า ถ้าลูกที่สุกที่สุกก็คือลูกสีแดงเข้มนะคะ มันจะหวานเนาะ นอกนั้นก็เปรี้ยวนะคะ เป็นลูกสีเขียวนะคะ มันจะเปรี้ยวนะคะ มาเดี๋ยวเรามากิน อ่า ลูกเหมยป่านะคะ ที่ตำแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เราจะเก็บไว้ตามหลายๆวันนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้ไป เก็บลูกเหมยป่ามานะคะ แล้วก็จะนำ เอามาแช่เย็นไว้เนาะ แล้ววันไหนที่อยากกินก็จะนำมาตามอีกนะคะ ก็ ใครที่มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับลูกเหมยป่านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์เกี่ยวกับลูกเหมยบ้านก็ได้นะคะ ยังไงก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ